โอ้วันนี้ให้ เขียนมาให้หลวงพ่ออ่านหลายใบ ครอบครัวโชติแก้ว โชติแก้วเนอะโชติเนอะชื่อโชติแก้วนะ หาดใหญ่จังหวัดสงขลา ได้ส่งอาหารมาถวาย พระสงฆ์ คณะญาติธรรมจังหวัดนครราชสีมา คุณรุจิรา คุณทัชนี คุณปฐมา พนมวัฒนศักดิ์ ร้อยตำรวจร้อยตำรวจเอกหญิงมณีรัตน์ อาชนะชัยรองสวกกตชดยี่สิบสี่ อันนี้ถวายอาหารพระสงฆ์ ส่งมาสมทบทางไกล แล้วก็ ถวายปัจจัยทำบุญ หล่อรูปเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ประดิษฐานไว้ในพิพิธภัณฑ์ พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท รติมาคล้ายทอง ลูกสาวคุณแม่สมจิต <laughs> เอาให้ได้บุญได้หลายลูกหลาน เรื่องเจดีย์พิพิธภัณฑ์ ก็ กำลังเขม็งเกี่ยวอยู่เดี๋ยวนี้ <coughs> ขณะนี้นะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่หก มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันขึ้นแปดข้ามเดือนสี่ปีมะเส็ง พระในวัดของเรา สี่สิบสี่ รูป ลงมาฉัน สามสิบห้า งดฉัน เก้า นาคสาม ที่หลวงพ่อพูดเมื่อกี้ในเรื่องเจดีย์พิพิธภัณฑ์ ก็ได้พูด ปรารภบ่อยเพราะมันงานกำลังเขม็งเกี่ยวกำลัง ทุกอย่าง แต่ก็เมื่อวาน เมื่อวานคล้ายๆกับงานของเรา งานที่มันหนักๆก็รู้สึกว่าผ่อนคลายลงไปบ้าง อย่างท้าวเคนนะ ท้าวเคนมีอยู่สองตัว ถอดไปตัวหนึ่งแหละเพราะว่างานงานหนักๆงานที่จะได้ยก คล้ายๆว่าขี้คลายลงไปบ้างแล้ว ยังเหลือ ยังเหลือไม่เท่าไหร่ ก็เลยถอดเท้าท้าวเคน จะเอากลับ บริษัทเขา คงจะถอดเสร็จในวันนี้แหละ ยังเหลืออยู่ตัวเดียวนะนั่นแหละแสดงว่างาน งานของเราก็เข้ามางวดเข้มงวดเข้ามาแล้วนะ เข้มงวดเข้ามาแล้วยังเหลือก็งานหนักๆยังเหลือไม่มากละ แต่ว่างานก็ยังเหลืออยู่เดี๋ยวนี้ ได้ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่ถึงห้าสิบนะยังงานยังไม่ครึ่งนะ คงจะตกแต่งบ้างอะไรบ้างปูกระเบื้องกระบงกระเบื้องปูหินอ่อนลักษณะอย่างนั้นแหละ ก็ยังงานก็ยัง ยังไม่จัดว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเพียงได้เพียง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามสายตาของผู้รับเหมา และก็สายตาของคณะกรรมการ ที่ลงมติกัน แต่หลวงพ่อไปเห็นเออก็ได้ได้มากพอสมควรอยู่แต่วันพรุ่งนี้แหละ วันพรุ่งนี้จะมีการประชุม จ่ายงวดงานเพราะทุกเดือนทุกเดือนจะมีการกำหนดจ่ายงวดงาน งวดงานกับงานนั่นแหละงานจำนวนที่เราเซ็นสัญญากันสี่ร้อยสิบล้านสองแสนกว่าบาท ที่ได้เซ็นสัญญากัน แต่นี่ก็จะจ่ายเป็นงวดงานเป็นงวดงวด เป็นงวดเดือน แต่ว่าทางบริษัทอื่นที่เขาทำเขาก็ไม่ได้จ่ายเป็นงวดงานงวดเดือนหรอกแต่ว่าเขาทำได้เท่าไหร่เขาก็เสนอต่อคณะกรรมการ แต่นี้ทาง ฤทธาเนี่ยเขาทำงานเข้มแข็งมาก เวลาเขาทำงานนะก็ต้อง ให้ใจ คล้ายๆว่าเขาไม่ เขาไม่ควักกระเป๋า เขาจะเอาเงินจาก การดำเนินงานการก่อสร้างเนี่ยจ่ายลูกน้องไปเลย จำส่วนเกินก็คือส่วนเกินส่วนกำไรก็คือส่วนกำไรส่วน ที่ลูกน้องทำก็ให้ลูกน้องไปเลย วันนั้นเขาจึงจ่ายเป็นงวดงานเราก็ยินดีเพราะว่างานก็ไปได้ ตามงวดงานคณะกรรมการตรวจงวดงานงวดนี้ได้ กี่เปอร์เซ็นต์ สมเหมาะสมกับเท่านี้เท่านี้ เหมาะสมกับเงินเท่านี้ เป็นรายเดือน อันนี้ข่าวนี้ก็เหมือนกันนะเป็นงวดที่สิบเอ็ดนะลูกหลานนะ เป็นงวดที่สิบเอ็ด คิดเป็นเงินออกมาก็ประมาณสักประมาณสิบแปดล้านกว่าเกือบสิบเก้าล้านงวดนี่ แต่งวดที่แล้วนะงวดที่สิบนะประมาณเก้าล้านกว่าที่จ่ายไปแล้วนะ ไม่มากถือว่าน้อย แต่งวดก่อนแพงนะแต่ยี่สิบเจ็ดล้านแต่ถึงยังไงก็อยู่ในวงเงินสี่ร้อยสิบล้านนั่นนะ เราก็เตรียมพร้อมไว้เหมือนกันนะ คณะกรรมการก็เตรียมพร้อมไว้เหมือนกันที่จะนำจ่ายงวดการ เพราะนั้นศรัทธาญาติโยมลูกหลานที่อยู่ใกล้และอยู่ไกล ก็ <laughs> กองสนับสนุนนะลูกหลานนะ <laughs> กองเสบียงกองสนับสนุน ถ้าหากว่ากองสนับสนุนถ้าว่ากองหน้า กองหน้าสู้ไม่ไหวก็ต้องมองลูกเล็กลูกเล็กหากองกองหลังกองสนับสนุนเหมือนกันนะ นี่ก็เหมือนกันนะลูกหลานนะ ที่หลวงพ่อพูดให้ฟังกัน เป็นการเรียกร้องหาการหากองสนับสนุนไกลๆเหมือนกันนะ <laughs> เรียกร้องหากองสนับสนุนไกลๆนะ แต่ก็ไม่ได้พูดแบบจริงจัง เอามานะขาดทุนจะต้องได้ใช้เงินมากมายนะลูกหลานนะหลวงพ่อก็ไม่ว่าอย่างนั้นอีกเหมือนกัน แต่พูดไกลๆเป็นที่รู้กัน <laughs> แบบ แบบว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่พูดกันว่างั้นลักษณะอย่างนั้นนะลูกหลานนะ แต่ทุกผู้ขอจำจี้จำชัยแล้วมันก็จะง่ายใช่ไหมล่ะ เลื่อมหน้าขายขายหน้ากันอายกันใช่ไหมล่ะ แล้วพูดไกลๆนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ ผู้ใดอยากจะได้บุญ ถ้าหากว่าไม่รีบทำตกขบวนนะ อันนี้ได้งวดที่สิบเอ็ดแล้วนะลูกหลานนะ ยี่สิบสามงวดอีกไม่กี่งวดก็จบละ จะจะทำบุญเกี่ยวกับสร้างเจดีย์ก็คงจะไม่ได้สร้างคงได้ให้การสนับสนุน ช่างเป็นมูลนิธิต่อไป แต่เรื่องการก่อสร้างเดี๋ยวนี้แหละกำลังกำลังแข่งเหม็งเกี่ยวเลย คล้ายๆว่าตาต่อตาฟันต่อฟันนะเดี๋ยวนี้ ที่จะต้องได้ใช้จตุปัจจัยในงาน ก่อสร้างนะกำลัง กำลังเตรียมทุกอย่าง อันนี้ก็เราเราเก่าๆให้คณะสัตยาญาติโยมทั้งอยู่ใกล้และอยู่ไกลได้ฟังนะ และก็วันนี้เป็นวันขึ้นแปดค่ำ เดือนสี่ปีมะเสง เป็นวันพระนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ วันพระแปดค่ำ แล้วก็ ให้พวกเราทุกคนให้รู้จักหน้าที่ หน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกาเมื่อถึงวันแปดค่ำสิบห้าค่ำแล้วก็เออเอา ตั้งใจสมาทานศีลประกอบคุณงามความดีสักวันหนึ่ง ให้ข้าวก็ถ้าไม่ได้มาวัดกันอยู่บ้านกัน จัดดอกไม้ธูปเทียนขึ้นบูชาพระ ในวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำ เป็นการรำลึกถึง เรานับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ที่เป็นพุทธศาสนิกชนเป็นชาวพุทธ ถึงเราอยู่เราไม่ได้มาวัด เราก็ได้น้อมนำ ดอกไม้ ธูปเทียน ขึ้นไปบูชาในหิ้งพระลานพระห้องพระ เป็นการรำลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จากนั้นก็เป็นไปได้ก็เอาตอนเย็นมาก็เข้าไปไหว้พระ อรหังสวากขาโตสุปฏิปันโน นะโมตัสสะ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้มาอย่างที่วันนี้นะถ้าอยู่วันนี้เป็นวันพระนะ แปดค่ำสิบห้าค่ำนะ ตอนเช้ามาเราก็ตื่นมาตีสี่ตีห้านะ ก่อนที่จะไปทำงานเราก็เข้าไปห้องพระ เข้าไปห้องพระเสร็จแล้วก็กราบ ทำวัดเช้า ถึงจะมากหรือน้อยทำไม่ได้แล้วก็อรหังสวากขาโตสุปฏิปันโน นะโมตัสสะ แต่ก็พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิดุติตาติ จากนั้นก็สมาทานศีลเลย ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิสาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยานิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ แต่ละอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ขอสมาทาน <coughs> ศีลห้า เพียงแค่นี้ก็เป็นศีลห้าแล้วจากนั้นก็รักษาศีลห้าทั้งวัน ข้าข้าพเจ้าจะไม่ตบยุงตบลิ้นข้าพเจ้าจะไม่ฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อย สัตว์ใหญ่ <laughs> จนถึงฆ่ามนุษย์ว่างั้น เราจะไม่ฆ่า เราจะไม่ขโมยสิ่งของของเขาเราจะเคารพในสิทธิ์ในสามีภรรยาคนอื่นเขา เราจะไม่โกหกต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่นเขา เราจะไม่ดื่มสุราให้ขาดสติ เพียงแค่นี้ก็เป็นศีลห้ารักษาศีลห้าและลูกหลานนะ พอเรามีไม่มีเวลาที่จะมาสู่วัดวาศาสนาไม่มาไม่ได้มาสู่วัด บางวัดก็ในพรรษาท่านจึงให้สมาทานศีลนอกพรรษาแล้วกันมีคนน้อย บางท่านก็ไม่ให้สมาทานแต่มีคนมามาก บางครั้งคราวท่านก็เอาสมาทานศีลหน้า เพื่อทำเป็นศาสนพิธี แต่ถ้าว่าไม่มีคนไม่มามากท่านก็ไม่ได้ให้ศีลแต่เราถึงยังไงก็ตาม เราเป็นพุทธศาสนิกชนสมาทานอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว นั่นแหละเป็นศีลห้าแล้วถึงจะไม่ได้พูดทั้งหมด อย่างพวกเรามาสู่วัดอย่างนี้นะ วันนี้เป็นวันพระ ก็จะกราบลากราบพระพุทธเจ้าพุทโธธัมโมสังโฆ กราบขอกราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เออวันนี้เป็นวันพระข้าพเจ้าขอสมาทานศีลห้า สมาทานศีลห้าทั้งห้าข้อ ในวันนี้สิ้นสิ้นวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ถ้าผู้รักษาตลอดไปก็ไม่ว่ากันอ่ะสิ้นวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง พอเป็นวันพระ เพียงแค่นี้ก็เป็นเป็นการสมาทานศีลแล้วหรือว่าวิรัตเจตนา ตั้งจิตตั้งจิตตั้งใจ ตั้งจิตตั้งใจตั้งจิตตั้งใจ รักษาศีล เจตนาคือเจตนาวิรัตศีลเจตนารักษาศีลพูดง่ายๆ อันนี้ก็เป็นศีลแล้วนะเพราะนั้นการรักษาศีลถ้า เรารู้จักพิธีกรรมพิธีการไม่ยากนะลูกหลานนะ ถ้าญาติโยมนะถ้าว่าเราไม่รู้นะเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก <laughs> เมื่อก็ตั้งคงตั้งคายตั้งเลี่ยตั้งเหลี่ยมต้องไปหาพระซะก่อนต้องสมาทาน ตามไม่จริงก็ให้ไปหาพระ ไปสมาทานไปหาพระกับพระสงฆ์ก็ท่านก็สมาธิยานไม่เหมือนกัน ก็ให้พวกเราสมาทานเองแต่ว่าท่านเป็นผู้นำท่านเอง ท่านเป็นผู้นำสมาทานนะ แต่ว่าตามไม่จริงก็ก็ดีไหมท่านพานำสมาทานก็ดี ใครครับว่าเป็นกิจจลักษณะแต่ถึงยังไงก็ตามถ้าเราไม่รักษา ศีลก็ยังขาดอย่างเก่า เพราะนั้นให้พวกเรา แต่ตามไม่จริงก็มาสู่วัดวาศาสนาดีไหมดี ถ้าไม่มาสู่วัดวาศาสนาที่รักษาอยู่ในบ้านในเรือนไปเรื่อยก็ไปมาก็จืดจาง เลือนลางไปเรื่อยๆอีกเหมือนกันนะลูกหลานนะคล้ายๆกับว่ามาสู่วัดวาศาสนามาเห็นผักเห็นพวกเห็นหมู่เห็นเพื่อน เห็นครูบาอาจารย์ เป็นการ เคาะสนิมออกจากจิตใจ ได้ในได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าว่าเราไม่ มาสู่วัดวาศาสนาอยู่ตามลำพังถ้าถ้าคนมีคุณธรรมในจิตใจ ถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วเออได้นะลูกหลานนะแปลว่ามาตรฐาน อยู่ได้แต่ถ้าว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นยังเป็นปุถุชนอยู่เนี่ย สนิมพร้อมที่จะเกลอะ <laughs> พร้อม ผุนฝงธุลีพร้อมที่จะเข้ามาสู่จิตใจพร้อมที่จะหลงทิศหลงทางได้ง่ายๆเหมือนกัน ถ้าเราไม่สู่ไม่มาสู่วัดวาศาสนานะ ถ้าว่ามาสู่วัดวาศาสนาเนี่ยถึงยังไงก็พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ ท่านก็จะได้แนะแนวแนะนำให้ฟังเพราะท่านอยู่วงใน ท่านอยู่วงในท่านเป็นผู้ฝึกอยู่แล้วนะฝึกท่านฝึกตัวของท่านทุกวี่ทุกวันอยู่แล้วนะ คล้ายๆกับว่าท่านเป็นผู้ฝึกของตัวของท่าน จากนั้นท่านก็แนวนำแนวความฝึกของตัวของท่านนะ มาแนะแนวแนะนำให้กับพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมที่มาเกี่ยวข้อง ศีลเป็นอย่างนี้นะสมาธิเป็นอย่างนี้นะเดินปัญญาวิปัสสนาเดินอย่างนี้นะ ท่านจะได้พูดให้ฟังนะ เพราะนั้นพวกเรา ที่มาสู่วัดวาศาสนาก็ได้ยินเสียงครูบาอาจารย์พระสงฆ์ได้ เทศได้แสดงธรรมให้ฟัง ก็เป็นล้วนแต่เป็นสิริเป็นมงคลทั้งนั้นล่ะ สมนานันจะทัศนังเอตมังกรมุตตมัง ได้เห็นครูบาอาจารย์เห็นพระสงฆ์ เป็นสรณะสมณานันจะก็เป็นเห็นสมณะ ผู้ปฏิบัติผู้ทรงศีลก็เป็นมงคลเป็นมงคลมหามงคล ในชีวิตเหมือนกันฮะอันนี้ก็ เล่าเก่าๆในการ ดำเนิน ชีวิตในการเป็นอยู่และการเป็นอยู่ของพวกเราทุกๆท่านในพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทอย่างพวกเราท่านทั้งหลาย แต่ถึงยังไงก็ตามนะลูกหลานคณะทาญาติโยม ศีลเนี่ยก็ควรจะมี ควรจะมีการรักษา อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว พอมีศีลแล้วก็มีสมาธิ สมาธิมีปัญญา คล้ายๆว่าถ้าหากว่าพวกเรา ไม่ไม่สมาทานไม่มีศีลนะ ในจิตในใจของเราเราเราจะพึ่งพาอาศัยอะไร ในเมื่อข่าวจำเป็นจวนเจียนเข้ามานะ เราจะพึ่งพาอะไรจะพึ่งพาเงินซ้ำเงินคำทรัพย์สมบัติเหรอมันก็ไม่พึ่งพาไม่ได้ จะพึ่งพาลูกหลานเหรอก็พึ่งพาไม่ได้ จะพึ่งพาใคร ก็พึ่งพาคุณงามความดีในจิตใจที่เราได้สั่งสมขึ้นได้สั่งสมได้สั่งสมบุญกุศลไว้แล้วนะ ทำบุญทำกุศลสร้างบุญสร้างกุศลไว้แล้วนั่นแหละเป็นที่พึ่งทางด้านจิตใจของพวกเรา ในถึงคราวเช่นนั้นเราระลึกถึงบุญกุศลที่เราได้ทำไว้เราได้รักษาศีลไว้เราได้ภาวนา ได้บำเพ็ญคุณงามความดีนั่นแหละ จุดนั้นจะเป็นที่พึ่งทางด้านจิตใจของเรา จะไปพึ่งลูกพึ่งหลานพึ่งทรัพย์สมบัติพึ่งอะไรทางนอกไม่ได้ทั้งนั้นแหละ มีแต่ คว้า น้ำเหลวทั้งนั้นเพราะเหตุไรเพราะอีกสักวันหนึ่งทุกคนนะ แต่พูดทางนี้ทางนั้นพอหลวงพ่อพูดมาจุดนี้หลวงพ่อเองว่า เราไม่ได้เอาความแก่ความเจ็บความตายมาขู่กันนะลูกหลานนะ เอาความจริงมาพูดให้กันฟังอย่าอย่าตั้งอยู่ในความประมาทนะให้เตรียมพร้อมนะ เราต้องผจญภัยอีกสักวันหนึ่งข้างหน้าแน่นอนไม่ไม่เป็นอย่างอื่นนะ อย่างหลวงพ่อพูดหลวงพ่อก็มั่นใจ หลวงพ่อจะต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านั้นแน่นอนอีกเหมือนกัน พอเห็นไหมครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อเนี่ยไปไหนหมดล่ะ หลวงปู่จามเป็นหลวงอาไปไหนหลวงปู่แหวนไปไหนหลวงปู่ล่าไปไหน หลวงตามหาบัวที่หลวงพ่อรักเคารพนับถือเลื่อมใสไปไหนครูบาอาจารย์หลวงพ่อไปไหน แล้วลงโรยไปตามอายุสังขารหมด แล้วก็ถามมาหลวงพ่ออินจะไม่ไปอย่างนั้นใช่ไหม หลวงพ่ออินจะตอบว่ายังไงทีนี้ หลวงพ่ออินจะไม่ไปอย่างครูบาอาจารย์ท่านเหล่านั้นใช่ไหม เออใช่แหละข้าจะอยู่ชั่วฟ้าดินสลายตายไม่เป็นหรอกจะว่าอย่างนั้นเหรอมันก็ไม่ใช่นะไม่ใช่อย่างนั้นอีกเหมือนกันนะลูกหลานนะ เออ มันต้องถึงถึงจุดมาอีกเหมือนกัน แต่ไปยังจะไปยังไงล่ะนะ เออก็พึ่งอะไรล่ะ ก็ต้องพึ่งคุณงามความดีเลย เออเราจะฝากคุณงามความดีฝากฝีมือไว้ในแผ่นดินอย่างที่หลวงพ่อได้พูดนะ เออเราจะต้องสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจของตนเองนั่นแหละเป็นที่พึ่งอันเกษม พระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันตสาวกก็ดีท่านภาวนาท่านตัดกิเลสละชำระกิเลสภายในใจของท่าน ท่านได้เป็นพระอรหันต์ เป็นพระอริยบุคคลพระโสดาสกทาคานาคาอรหันต์นั่นแหละ เป็นที่พึ่งของท่านทางด้านจิตใจนอกนั้นไม่มีที่พึ่งนะลูกหลานนะ จะไปพึ่งสัตว์สาราสิงสางม้าวัวควายเงินคำทรัพย์สมบัติพึ่งไม่ได้ทางนั้นนะ เอาไปด้วยไม่ได้สักอย่างขนาดร่างกายตัวเองก็ยังเอาด้วยเอาไปด้วยได้ไม่ได้ แล้วจะไปเอาส่วนส่วนอื่นเข้าไปได้ยังไงนอกจากคุณงามความดีนอกจากบุญกุศลเท่านั้นนะ ที่จะเป็นที่พึ่งทางด้านจิตใจของพวกเรา อันนี้หลวงพ่อพูดให้ในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตา ที่ได้ศึกษาแนวหลักธรรมคำสอนของพุทธะ แล้วก็มาเล่ามากล่าวให้ คณะสัตยาญาติโยมลูกหลานได้ฟัง ที่พึ่งของเราก็คือบุญกุศลคุณงามความดี เท่านั้นแหละที่จะเป็นที่พึ่งได้นอกนั้นพึ่งไม่ได้สักอย่าง ร่างกายก็พึ่งไม่ได้ญาติพี่น้องก็พึ่งไม่ได้ พึ่งมดพึ่งหมอก็พึ่งได้ชั่วคราว พึ่งอาหารการบริโภคก็พึ่งได้ชั่วครั้งชั่วคราว และนอกนั้นก็เป็นที่พึ่ง เป็นครั้งคราวเท่านี้ต่อไปจริงๆนะพึ่งไม่ได้พึ่งต้องพึ่งคุณงามความดีเขาสู่จิตใจนั่นแหละ ที่พึ่งอันเกษมเป็นที่พึ่ง ต่อไปภายภาคหน้าถ้าหากว่า ถึงคราวจุดจบมาแล้วแต่เอออ้าว บุญกุศลของข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยตั้งแต่อดีตแต่ชาติจนถึงปัจจุบัน ได้บำเพ็ญคุณงามความดีมาได้ให้ทานรักษาศีลภาวนาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม มาคราวนี้เป็นคราวข้าจะกระโดด <laughs> จะกระโดดข้ามภพข้ามชาติแล้วกัน จะกระโดดข้ามภพข้ามชาติบุญกุศลมาช่วยข้าเด้อคราวนี้ ตอนนั้นก็หลับตาเถอะ เท่านั้นแหละอันนั้นก็คือ ที่เราจะต้อง ไปพระพุทธเจ้าเห็นไหมพระพุทธเจ้าก็บอกว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นบรมครูนะ ก่อนที่ท่านจะปิดพระโอษฐ์ท่านก็ว่าขยะวยะธรรมาสังขารา อัปปมาเดนะสัมปาเดธาติ ขยะวยะธรรมาสังขาราสังขารทั้งหลายตั้งแต่หัวจดเท้าตั้งแต่สุดหัวเป็นของไม่เที่ยงนะเป็นของที่จะ ละลงละลายพร้อมที่จะตายได้ มันความพ้นจะหมดอายุของมัน ขยะวยะธรรมาสังขารา อัปปมาเดนะสัมปาเดทานขยะธรรมสังขาราอัปปมาเดนะ ขอให้พวกเธอท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด พอพูดถึงพระองค์ก็ปิดพระโอษฐ์ไม่พูดอะไรอีกต่อไป เรียกว่าเป็นวาจาสุดท้ายของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์สั่งเสียพวกเราท่านทั้งหลาย อันนั้นคือบรมครูนะอันนี้ก็พวกเราก็เป็น ไม่ต้องสั่งเสียใครนะให้ดูตัวเองเท่านั้นสำหรับพวกเรานะ เรามีคุณงามความดีเป็นที่พึ่งทางด้านจิตใจ เป็นที่อุ่นใจและยังนะ ในคุณงามความดีของเราเป็นที่อุ่นใจและยังนะ ถ้าไม่เป็นที่อุ่นใจก็พยายาม ไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนานะลูกหลานศรัทธาญาติโยมไม่ใช่จะให้ทานนะ ให้ทานก็ส่วนหนึ่งคล้ายๆว่าเราฝากไว้เพื่อ ไปกินในสัมปรายิกภพให้ทานรักษาศีลก็เสื่อม สำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย เกิดภพหน้าชาติหน้าก็เป็นคน ไม่มีไม่ไม่มีใครมาเบียดเบียนรังแกเราเราเป็นไปด้วยความสุจริตเป็นไปด้วยความเรียบร้อย อันนี้สงศีลคุ้มครองนะ อันนี้สงภาวนาก็ให้เป็นผู้จิตใจ ให้มีสติมีปัญญาหาทางที่จะพ้นทุกข์ในวัฏสงสารขั้นตอนต่อไป นี่แหละอันนี้ก็คือการบำเพ็ญทางจิตภาวนาหรือนั่งภาวนา เออไม่ใช่จะให้ทานอย่างเดียวนะรักษาศีลก็ใช่นะอย่างวันนี้นะเราควรจะรักษาศีล แล้วก็พร้อมกันให้ภาวนาด้วย มีว่างๆก็นั่งภาวนาห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีนั่งภาวนา ก็ล้วนแล้วแต่เป็นบุญเป็นกุศลเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจทั้งนั้นแหละลูกหลานทั้งหลายนะ อาตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรและพรนะเตนะ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะตมิจฉาตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนาราสุยะถามณิโชติ ระโสยะถา วิวาชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมะ เต ภาวัตวันตารายโย สุขีทิ ขายุโก ภาวะอภิวาน
นาสี ลิ
สานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏ ฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลารัตนัตยานุภาเวนา
รัตนตยาเตชะสา
โดคาโลคาพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต สายาสิทธิทนังลาพังโสทิภาคยังสุขังบลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวา สาตาวัสสาจาอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา